ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
หนูสามพันเก้าเนาะ
เจ็บ
อะไรนะ
แสบ
เสื้อที่
เท่าไหร่
ตัวใหญ่ดี
ราคาตั้งไว้สามพันสามพันเก้าแต่เคย เอาสามพันเก้า
เสื้อที่พี่บุ๋มใส่
ก็เหลือกี่ใบคะ
รหัสคือบิวเก้าสิบเจ็ดนะครับบิวเก้าเจ็ดกับบิวเก้าแปด
เอางี้คารินใครเอาวันนี้หนูให้สามพันหกห้าสิบ
อ่าสามพันหกห้าสิบ
เจ๊งไหม
คุณเอฟแก้ราคาให้นะคะสามพันหกห้าสิบ
สามพันหกห้าสิบใครที่เอฟไปแล้วหนูแก้ราคาให้สามพันหกห้าสิบเอาออกเลยเก็บอ่ะต่อไปค่ะ อ่ะเสื้อเสื้อชุดนอนค่ะ ชุดนอน
ถุงเขาอยู่ไหนคะอันนี้
อยู่นี่ไม่รู้พี่เก่งหยิบมา
พี่เก่ง
ชอช้างศูนย์สี่หนึ่งร้อยยี่สิบ
อ๋อ มันตบไหล่หนูตกใจ
อันนึงไม่มีถุงมีถุงแค่อันเดียว
เนาะ
ชอช้างศูนย์สี่ค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ชอช้างศูนย์สี่ชุดนอนร้อยยี่สิบบาทค่ะ
เหลือตัวเดียวมั้ง
อ่าใช่เหลือตัวเดียว
มีคนพิมพ์ว่าซื้อพิมพ์ริพายดีกว่า
ซื้อเลย
จริงเหรอ
นี่ไง
อยาก
เลยแม่
อยากเกินไปเลย
ไม่อยาก
ก็ซื้อไปสิ
ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบค่ะแต่ที่หลังไม่ต้องเนอะไม่ได้ถามสารแหน่
ที่หลังเลือกลูกค้าดีกว่าลูกค้าอย่างนี้ไม่ควรอยู่ค่ะ ไม่ใช่ว่าแต่แม่ค้าเลือกได้นะคะเอ้ยไม่ใช่ว่าแต่ลูกค้าเลือกได้แม่ค้าก็เลือกขายได้เหมือนกันค่ะ
ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบนะคะแต่ยังไม่ต้องเสือก
อันนี้ออกอยู่ที่สี่สิบหกนะคะออกอยู่ที่สี่สิบหกนะ สองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะสองร้อยสี่สิบเก้าบาทพอพานสองสองเก้านะคะพอพานสองสองเก้านะอีตุ๊ดเงียบไปวิมันว่าอีตุ๊ดเงียบไป
ไหนใครวะ
เขาสบายดีหรอ
เขาคือใครอ่ะคนเดิมเหรอ
ไม่รู้เลื่อนนี้เลื่อนนี้
พอเลยงงพอพานสองสองเก้านะ
อุ้ยสองสองเก้า
คือใครวะ
ไหนวะ
เกิดมาผิดเพศ
โอ้ชื่อก็นี่แล้ว
ชื่อทำไม
เขาชื่อเกิดมาผิดเพศเหรอ
ไม่ใช่เขาด่า
อ๋อเกิดด่าคิวเกิดมาผิดเพศ
คุณสมภพ
คิวหยิบกระเป๋าออกมาเดินมาหยิบกระเป๋าแกมา แล้วเปิดไปว่ากระเทยอย่างแกมีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่ตอนนี้แหกตาดูนะคะอย่าว่าใครค่ะ
ใช่
มีเงินมากพอจะไปจ่ายที่โรงพักหรือเปล่า
เออ
ขอโทษนะคะกระเป๋านี่ก็ของแท้เงินนะกี่บาทก็ได้ค่ะ
ใช่ผมไม่มีเลยในตังค์ในกระเป๋า
เสื้อก็ของพี่บอกไปสิ
ใช่ รถก็ของแม่ ไม่มีเลยทุกอย่างในชีวิต
ว้ายช็อตไปเลย
เลื่อนนี้เลื่อนนี้
คนนี้เหรอผมต้องท้องอยู่ที่ด่าคิว
สมไม่รู้สมภพอ่ะที่บอกว่าซื้อกับพิมพ์
ก็บล็อกไปดิ
ดีกว่า
ไปไหนแล้วไม่รู้
เรียกร้องความสนใจเขาเป็นผู้ติดตามด้วยนะไปบล็อกมันสิโอ้โห
ไหนดูหน้าดิ
ธรรมโม
ธรรมะจริงปะเนี่ย
แตกธรรมะแตก
สงบ
ธรรมะแตก
อะไรอ่ะยอดอะไรอ่ะ
มิจฉาชีพแน่ๆเลยอ่ะ
อยู่แล้ว
ดูดิเดือดร้อนเงินใช่ไหมเอารถมาจำนำก่อนเราสิ
ส
ว้าย
สภาพนี้ไม่น่ามีมันสมองด้วย เกิดมาคุณภาพชีวิตต่ำ
เสีย
ขายต่อ
เศร้า
ขายต่อ
เขาว่าขายต่อ
จริง
แย่จัง
เสียบรรยากาศกำลังจอยเลยเสื้อที่หนูใส่ใช่ไหมคะอาบิวบอกสิ
เสื้อที่ผมใส่นะครับไซส์
บุญสวัสดี
L ไซส์ L อกสี่สิบหกรหัสคือ บิว เก้าสิบเจ็ด
เดี๋ยวให้นางร้ายลูกทีมมาด่าเลย
ไซส์ เอ็กซ์ แอล อกสี่สิบแปดคือ บิว เก้าสิบแปด
หนูขออนุญาตบล็อกนะเพราะว่าพี่ไม่น่าจะมีเงินซื้อของหนูอะ
ใช่ มีสองไซส์นะ เรืองแสงได้ด้วย
อุ้ย
เสื้อที่พี่ผมใส่คือเรืองแสงได้
ขอโทษสิ
บอกยัง
บอกบอกแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกันอ่ะเสื้อที่หนูใส่มันเรืองแสงได้จะมีอยู่ที่อกอยู่ที่สี่สิบหกกับสี่สิบแปดนะคะจริงๆอ่ะมันไม่มีแล้วนะใครจะซื้อของฉันไม่ได้เพราะว่าของฉันเริ่มต้นที่สามสิบเก้าบาท
อืม
จริงๆ
อีตัวปิ๊กปิ๊กอยู่ไหน
อืม
อยู่ข้างหลังนี่
เนี่ย
นี่ไง
เริ่มต้นที่สามสิบเก้าบาทหนูเป็นคนขายของ
ไหนว่าอยู่ข้างหลังดิ
อ๋อของ
ถูกสุดๆ
จุ่ม
อันนี้ของคุณพีท นี่ไงมีลอสโซ่ด้วยนะ
ไม่แล้วเหรอ
เออ
หุย
มีลอสโซ่ด้วยของเขา
มันคืออะไรอ่ะ
เอาไปทำเล่นน่ารักเวลาเครียด
เออเวลาหนูเครียดอ่ะ
เวลาเครียด
อ่ะตัวนี้น่ารักมากค่ะสองร้อยสามสิบบาท
เวลาเครียดเรื่องบท
สองร้อยสามสิบบาทปอปาศูนย์สามนะคะปอปาศูนย์สามของพี่จุ๋มเป็นลูกลำไย
เฮ้ยของใครพี่พีทเหรอ ทำไมนี้รักอ่ะรอบที่แล้วไม่มีนี่
ปอปาศูนย์สามมี
มีรอบก่อนมันมีก่อนหน้านี้นี่
ยี่สิบกว่าตัวหมด
อ๋อ
อืม
ปอปาศูนย์สามหลุดมา
อันนี้น่ารักก็หลุดได้ไงอ่ะ
อุ้ย อันนี้ก็สามสิบเก้าบาทใช่ไหมพี่เก่ง
ยังไม่ลงรหัสยังไม่รู้เขายังไม่บอกราคาไง
สีนะ
สามสิบเก้าบาทค่ะ
นี่ ถ้าแม่เข้า
อ๋อเออมันขายไม่ได้นี่หว่า
ถ้าแม่ได้ได้เข้าห้องเดวิลอีกอะแม่เอาไปบีบใส่
ศูนย์สามหมดแล้วค่ะ
อ๋อ
เออ
เอาไหม
ศูนย์สามหมดค่ะคุณจุ๋ม
หนูถามให้
เธอออก
เราขายขำไปเลย ได้เสื้อแล้ววันนี้ผ้าดีค่ะ
เธอ ออก อาคิวบิวหยิบพี่พีทน้องหมีลอโซ่พี่พีทขายเท่าไหร่คะสามสิบ
ของนี่มาหมดยังแบ็คพิงหมด
อ่ะ
เก้าป่ะ
อันนี้ขายยัง
แล้วเหรอ ยังอันนี้ยังเหลือตัวเดียวอืม
อ่ะตัวนี้ อ่ะตัวนี้มีตัวเดียวนะครับ
โอเคแล้วจะเอาเท่าไหร่
ตลกอ่ะ
ตัวเดียวราคาเท่าไหร่พี่จุ๋ม
มันสนุกนะ
เออ
สองร้อยยี่สามสิบบาทค่ะ
สองร้อยสามสิบนะตัวนี้รหัสคือปอปาศูนย์ห้ามี
สามเก้าค่ะพี่เก่ง พี่เก่ง
ค่ะ
ตัวเดียวเนาะ
นี่
ค่ะมีตัวเดียว
มีตัวเดียวนะครับปอปาศูนย์ห้า
ถ้ารอบหน้า ถ้าฟิล์มตีกันอีกอ่ะแม่ไม่ต้องเขียนอะไรเลยนะเดินไป
ตัวนี้
พี่จุ๋ม
ใหญ่อยู่นะ
หยุด
อะไรอีก
อืม ปอปาศูนย์ห้ามีหนึ่งตัว
นี่ ช็อตช็อตกันหมดแล้วก่อนแน่นอน
ไปแล้วแหละหมดแล้วแหละคนถึงแล้ว
อ่ะ
ปศูนย์ห้าหมด
หมดแล้วแหละ
สามสิบเก้าบาทค่ะรอบนี้เป็นหมีลอโซ่
แล้วค่ะ
เออ
พี่พีเขาก็สรรหาหามากสามสิบเก้าบาทนะรหัสคือพอพานสองสองห้านะคะพอพานสองสองห้าสำหรับตัวนี้แต่ถ้าเป็นหนอนสีเขียวจะ
ขายไปเลยชุดชุดเดียว
เสื้อพี่บุ๋มรหัส
เป็น
แกะ
อะไรมาไม่ทัน
แป๊บนึงแต่ถ้าเป็นจอถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นจอ
แบ็คพิงหมดแล้วเหรอพี่บิว
ใช่แล้ว
จาน
นะ
สี่ศูนย์นะคะจอจานสี่
ไม่ลายนี้
เอาได้นี้
ศูนย์อันนี้พอพานสองสองห้าราคาตัวละสามสิบเก้าบาท
อีกอัน จะบ้า
เวลาเราเจอคนที่เราเกลียดเราก็บีบหน้ามันไปแล้วบอกว่า
อันไหนนะ แบบเดียวกัน
อี
ไม่
แกคิดว่าแกจะเลวกว่า
สมภพ
คนละลาย
ฉันเหรอ
อีสมภพ
คนละแบบ
รอนี่
แกว่าฉันไม่ตุ๊ดเหรอนี
คนละสี
ค่ล้ายๆกัน
ไม่แล้วเจ็บตรงไหนอ่ะคือมันเป็นจริงๆอ่ะ
ขายได้เออ
เออตัวนี้มัน
มันเขาไม่เจ็บนะ
บางคนก็ชอบสีเขียวไงที่จริงอ่ะ
อ่ะตัวนี้ตัวนี้ก็มีตัวเดียวชุดนอน
อีตุ๊ดไม่ต้องเป็นตุ๊ดไง
ลอตโซ่เหมือนกัน
อ่ะชุดนอน
พวกเน็ตอบตแม่ไม่ต้องสงสัย
ลงมาต่อ
นี่ครับมีตัวเดียวเท่าไหร่
ไม่ปิดจู่
ร้อย
ร้อยยี่สิบ
เลยอ่ะ
ยี่สิบบาท
บาทค่ะ
ฮะ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
เขาจะหา
ร้อยยี่ฮะ
ร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
บิวลองใส่ให้ดูดิ
ถูกจังร้อยยี่สิบบาท
เขาจะหา
ร้อยยี่สิบบาทรหัสคือชอช้างศูนย์หนึ่งนะครับมีตัวเดียว
หวานเป็นผู้ชายหวานหวานเลยอ่ะ
อุ้ยโซคิวจังเลยอะ
ชอช้างศูนย์หนึ่ง
เวลาจับรีวิวไม่ค่อยกล้าจับนึกออกปะกลัวโดนตบ
จริงตัวมันใหญ่อ่ะใช่
ปัญญาอ่อน
ปล่อย
มันเหมือนจะจ่อยเราตลอดเวลา
ดูดิ
นี่นะ
มี
ชอช้าง
ต่อให้
แต่
หมดแล้วล่ะ
เป็นน้องอะ
ชอช้างศูนย์ชอช้างศูนย์หนึ่งหมด
หมดยัง
ไม่
พี่จุ๋ม
อืม
ต่อให้เป็นน้องอะว่าปัญญาอ่อนฉัน
หมด หมดไม่
อ๋อ
ฟ้องเหมือนกันนะ
โอ้ ฟองไม่เข้า
หนักไปอีกไงพี่บอกหนักเข้าไปอีก
เอออันไหนอีก
ถ้าช้าได้แต่
นี่
เสื้อที่หนูใส่อยู่น่ารักจริงๆใครจะเอาเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกอีกรอบน่ารัก
ว่า อ๋อขอบคุณได้
ใกล้หมด
มาก
อ่ะพวกนี้มันคนละลายหมดเลยเหรอ
เสื้อแบ็คพิงที่กระบอกใส่เท่าไหร่
อ๋อเดี๋ยวเช็คก่อน
อ่ะบอก
สี่ร้อยสี่ร้อยยี่สิบครับไซส์ L อกสี่สิบหกรหัสคือ
เข้ามา
คนละบ้าง
บิว เก้าสิบเจ็ด
จะหมดแล้วนะ
ไซส์ เอ็กซ์ แอล รหัส บิว เก้าสิบแปด
เออ
เออก็
อืม
อกสี่สิบแปดอืม
เหยอะให้ยืนหน่อยดูดิเออดิอ่ะเหยอะยืนหน่อยนึงดิ
อืม สี่สิบเอ๊ะ เก้าเจ็ดกับเก้าแปด W เก้าเจ็ด เก้าแปด L กับ เอ็กซ์ แอล นะครับ
ที่
คิวพิมพ์ให้หน่อยดิแล้วปักหมุดไว้
L L
ที่หลังสั่ง
อืม
L เก้าสิบเจ็ด
แค่ ไซส์เดียวเนาะ
ทำไมอ่ะ
จริง
เอ็กซ์ แอล เก้าแปด
มันใหญ่แล้วมัน oversize แล้วจะ over ไปไหนอะ
อ่ะตัวนี้
แต่มันน่ารักนะเว้ย
แต่บางคนก็ชอบใหญ่กว่านี้ไง
อ๋อเหรอน่ารัก
ตัวนี้รหัส
แล้วมันเรืองแสงด้วยไง
ตัวนี้กาฟิล
ปลาหนึ่งสี่
กาฟิลข้างหลังเป็นอย่างนี้ เขาเห็นหรอ
อ่า
เจ๋ง
มันเหลืออย่างนั้นแต่ที่จริงหยิบไปขึ้นไปก็ได้มันเป็นอย่างนั้นสี
ตัวนี้สองร้อยสามสิบรหัสคือปอปลาสิบสี่นะครับปอปลาสิบสี่
อืม
บิวเก้าสิบเจ็ดจะหมดแล้วนะ
เออ
หนูไม่มีอะไร
ไม่ใช่ W เก้าสิบเจ็ดนะคะ
บอใบไม้สลีวอแหวนครับ
อืมภาษาไทยค่ะ
ปสิบสี่หมดแล้วค่ะ
พอสิบสี่หมดค่ะ
อันไหนอีก
หมีชมพูหมีชมพูรหัสอะไรนี่
เอาเอา
เอาสักทีอ่ะ
พอพานสองสอง
พอพาน
รองเท้า
ห้าค่ะ
เนาะ
สองสองห้าค่ะ
รองเท้าคู่หนึ่งปะ
ชอบอ่ะแม่
เฮ้ยหรือไว้ก่อนดีวะ
นี่เขาว่าหมดแล้ว
ได้
ไปเลย
ค่ะแล้วมันดูแบบ
เอารองเท้าคู่หนึ่งนะ
มันฟินเนาะ
มันดูฟินอ่ะมันดูเลิศอ่ะ
Nike เอส อี นี่
อืม
Nike เอส อี ไซส์
บิวเก้าสิบเจ็ด
เออ
อ้าว
เออ
เสื้อแบ็คพิงค์หมดค่
แล้ว
มันไม่ซึมเศร้า
ะ
หมดใจเดียวนะ
แล้ว
เหลือ
หมดไซส์เดียวนะ
จะบอกไซส์รองเท้าพูดไม่ออกเลย จะบอกไซส์รองเท้าอยู่
ยังเหลือไซส์ไซส์ เอ็กซ์ แอล อยู่อ่ะ
เหลือก็เหลือเก้าแปด
เอ็กซ์แอลเอ็กซ์แอลเอา เอ็กซ์ แอลให้หมด
เออเหลือเก้าแปดเสื้อแบ็คพิงค์เหลือเก้าแปดนะครับออกสี่สิบแปด
อุ้ยทุกคนควรซื้อเก็บนะ
ค่าส่งเท่าไหร่ครับคิว
พี่บุ๋มใส่
เพราะอะไรรู้
เอ็กซ์ แอล ใช่ปะ
ใช่
ใช่
ทุกคนช่วยสนับสนุนเออนักเลงกลับใจค่ะมาขายของ
ที่ผมใส่กับ เอ็กซ์แอล เออ
เขาปิดคอนเสิร์ตแล้วนี่ควร
คิว
ควรเก็บนะ
เออใช่
ต้อง
เนาะ
ไม่
ใช่
เขาเขาปิด
คือมันน่าคิดนะเว้ยถ้าเขา
ต้อง
แล้วนะ
แบบไม่ต่อสัญญา
ค่าส่ง
มันก็
เออเขาไม่
ค่าส่ง
มีสิทธิ์ที่จะเข้าใจปะ
ต่อสัญญาแล้วนะทุกคน
วันนี้ค่าส่งเท่าไหร่
ห้าสิบบาทเหมาเหมา
ห้าสิบเหมาค่ะ
อ่ะมันส่งก่อนก็ได้อึกอักอึกอักอยู่
ต้องเป็นไรวะ
ขายเลยเนี่ย
เขาช็อกอะไรวะเดี๋ยวช่วยขาย
คนสองพันห้านู่น
อ่ะ
เขา
เธอ ตัวนี้ค่ะสองร้อยสามสิบบาทนะคะสองร้อยสามสิบบาทปอปลาสิบเก้านะคะ
อะไรสี่สิบนะ
พอสี่สิบพอสี่สิบคุณคุ้นว่ะ
ปอปลาสิบเก้า
เมื่อกี้เหมือนอยู่ห้องหยิบปะ
ไม่ อะ
ตุ๊กตาบีบ
นักเลงกลับใจ
ไม่ใช่ปอ
คือ
จอสี่สิบตุ๊กตาบีบเดี๋ยวต้องไปเช็ค
นี่จอ
หมีเขียวรหัสอะไรคะ
อ๋อของคุณพีท
ของฉันค่ะ
ของคุณบุ๋มอ๋อจอจานสี่สิบ
อันนี้ปอปลาสิบเก้านะคะสองร้อยสามสิบบาท
อ่ามีตัวเดียว
บิวเก้าแปดจะมีอยู่พิมพ์ได้เลยจะหมดแล้ว บิวเก้าแปดเออดูดเรื่อยๆ
เดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวพูดให้
อ่ะบิวเก้าแปด
อ่ะ เสื้อ สองร้อยสองร้อยสี่สิบเก้าบาทตัวนี้ของพี่พีทเหมือนกันน้องฝุ่นเหรอ
เป็ดปะ
คิวหน้าเหมือนคิวเลยอ่ะ
จริง
เราเรียกเป็ด
คิว คิว
อะไร เออน่ารักอ่ะเอ้ยเหมือนอีตัวตุ๊กตา
พี่เก่ง
เก่งสะดุดเป็ด
นะ
เหมือนตุ๊กตาตัวพี่ผมที่มา
ไหมเนี่ย
พี่เก่ง
ขาย อืม
น่ารักนะ
จริงๆนะตัวเล็ก
สองร้อยสี่สิบเก้าบาทใครเอาอกอยู่ที่สี่สิบหก
สี่สิบหก
พอพานสองสามสี่พอพานสองสามสี่ตัวนี้น่ารักนี่รหัสพี่พีเขาไปถึงสองร้อยแล้วเหรอ
ใช่
เขาเร็วเหมือนกันนะ พอพานสองสามสี่ค่ะผ้าทิ้งๆน่ารักมาก
เก้าแปดเหลือห้า
อันนี้มีตัวเดียวพี่เอฟดีไหม
ใช่
น่ารักนะ
หมดแล้วมั้ง
มาเอานี้มา
อ่ะเรบิวเก้าแปดใครไม่ทักแชทมาพิมพ์เลย
ต่อไป รองเท้าค่ะไนกี้ค่ะตัวนี้เขาจะเป็นขนๆแบบนี้ทำไม
S
X อะไร
S E ไงก็ดังไงดัง S E
อ๋ออะ
พี่เก่งฉันเอฟแมวสี่ตัวได้ปะ
อันนี้ไซส์นะคะจะอยู่
ได้
เธอดึงออกไปตัวนึง
ที่ไซส์เจ็ดนะคะความยาวเท้าอยู่เท่าไหร่
สามสิบแปด
เฮียจุ๋มอดใจไม่ไหว
ยี่สี่
เออเราจะไหวคิว
ความยาว ความยาวเท้าอยู่ที่ยี่สิบสี่นะคะความยาวเท้าอยู่
เธอดึงออก
รหัสมาเอารหัสมา
ที่สอง สองสี่ศูนย์นะคะความยาวเท้าอยู่ที่สองสี่
ช้อปปิ้งกันเองแล้วเหรอ
พอพัน
ศูนย์นะอันนี้ใครเอานะคะหนู
ก็เป็นกันเอง
ออกตัวหนึ่งใช่ไหม
ทวนอีกหนึ่งรอบนะคะความยาว
เออออกตัวนึง
ไซส์สามสิบแปด
เดี๋ยวฉันเอาตังค์ให้คุณ
ไซส์สามสิบแปดความยาวเท้าอยู่ที่สองสี่ศูนย์
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ